สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่อัว พยายามมาก พยายามในการเคลียร์พื้นที่ด้านหลังของพี่อูเพื่อใช้ในการถ่ายคลิป <laughs> ตอนแรกที่มีโต๊ะเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะคะพี่อูก็ plan ว่าเดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้แล้วก็ข้างๆนะแล้วเราก็จะแบบถ่ายคลิป เปลี่ยนกระถางตัดชำอะไรของพี่อูไปนะคะ เวลาผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งปี เนี่ย มันก็มีสภาพเป็นแบบนั้นเดี๋ยวพี่อูจะหลบให้ดูนะ เนี่ย มันก็เหลือพื้นที่ทำงานของพี่อูนิดเดียวเพราะว่าทุกต้นนะทุกต้นเนี่ยมันก็ใหญ่มากเดี๋ยวพี่อูจะเดินไปตรงนั้นให้ดูนะว่าตัวพี่อูเหลือแค่ตรงไหน เนี่ยกว่าจะเดินถึงนะพี่อูก็ต้องลัดเลาะ ผ่านซอกต้นไม้เข้าไป เนี่ยค่ะ เห็นพี่อูไหมอ่ะ <laughs> มันเล็กไปนะ มันเล็กไป คือวันนี้พี่อูกะทำคลิปอะไรรู้ไหม ทำคลิป โชว์ไข่ที่แบบว่าเก็บไข่จากการเปลี่ยนกระถางของ bambino นะคะ Alocasia bambino ตัวด่าง แล้วก็เก็บไข่แล้วก็เพาะเนี่ยนะคะใส่ไว้ในถุงแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเนี่ยพี่อูเนี่ย ก็จะให้ดูว่าเปอร์เซ็นต์ในการด่างของมันมีมากน้อยแค่ไหนมาลุ้นกันนะคอนเทนต์วันนี้ เฮ้ยแต่ว่ามันพื้นที่ทำงานเนี่ยมันก็เหลือแค่นี้เองนะคะก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันเดี๋ยวพี่อูจะ ยก อันนี้ไปให้ดูใกล้ๆนะ ว่ามันด่างแค่ไหน เดี๋ยวนะ กว่าจะเดินออกจาก ถ้ำป่ารกชัด ก็ต้องระวังว่าจะโดนเกี่ยวต้นไม้ของตัวเองพังหรือเปล่า <laughs> นี่มันด่างแบบนี้ต้นนี้ มันจัดว่าด่างไม่จัดนะแต่ว่ามันก็ด่างกระจายไปทุกใบนะคะแต่อาจจะด่างไม่จัดนักเห็นไหม เนี่ย นี่นะ นี่ นะมันเป็นด่างเป็นแบบนี้ แล้วก็ไข่มันก็งอกดีมากนะคะไข่งอกดีมากเลยเดี๋ยวพี่อูอ่ะเพราะไข่มันเริ่มแบบว่ามีแบบได้ประมาณใบสองใบแล้วเดี๋ยวพี่อูก็จะเปิดถุงมาลุ้นกันนะว่าไข่เนี่ยมันจะมีอภิชาติบุตรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อูให้ดูอีกต้นหนึ่งพี่อูเก็บไข่2ต้นวันนั้นนะคะเป็นต้นนี้อีกต้นหนึ่งต้นนี้จะเป็นตัว Amazon ตัวด่างเหลืองนี่มันจะเป็นด่างเหลืองแบบนี้นะคะ นี่ มันมีหลายฟอร์มนะ Amazon อันนี้ Amazon ของพี่อูเป็นใบลักษณะนี้นะคะต้นนี้จะเป็นใบลักษณะนี้แล้วก็จะด่างเหลือง ด่างเหลืองแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันมีไข่อยู่ที่พี่อูเก็บเอาไว้ด้วยแล้วก็งอกแล้วด้วยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะว่าต้นนี้จะได้แบบไหนนะคะ เอาละนะเราจะมา เปิดถุงกันแล้วนะคะว่าที่เราเพาะไข่ไป อัตราการงอกแล้วก็ความด่างมันจะหลากหลายแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะ เริ่มกันที่ถุงแรกนะคะ เดี๋ยวต้องเอาบังเอาหลบจากมุมกล้องนิดหนึ่ง นะคะ พื้นที่ก็แคบแล้วก็ยังต้องมีของเต็มโต๊ะอีก นี่นะคะพี่อุ๊บจะเปิดถุงแรก เดี๋ยว โอ้โหถ้าได้แบบนี้นี่ รวยตายชักเลยโอ้โหนี่ลาก นี่นะคะลากนะคะ อ่ะพี่อูเขียนวันที่เพาะไว้ด้วยพี่อูเพาะเมื่อวันที่20เดือน10ปี64นี่เองนะคะอ่ะ นี่นะคะ มาดูกันชัดๆนี่ค่ะ <laughs> นี่นะคะนี่นะคะเห็นไหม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  นี่โอ้โห ได้ต้นนี้ด่างสวยมากด่างสวยมากได้ด่างสวย2ต้นอันนี้พี่อุ๊บใส่ลงไป3เม็ดได้ด่างสวย2ต้นนี่ดูจากด้านหลังจะเห็นเป็นสีชมพูเลยเห็นไหมคะ มันไม่ชัดทำไงดี เดี๋ยวนะเอาใหม่นะไม่ชัด มันไม่ชัดอะมันมาจับหน้าพี่อูแทน <laughs> อ่ะด้านนี้น่าจะชัด นี่นะ นี่ นะเห็นไหม ด่างสวยเลยนะคะ1อันละอ่ะ ต่อไป อันนี้ ทะดา อันนี้เป็นตัวด่างเหลือง นะคะอันนี้เป็นตัวด่างเหลืองของ Amazon ใบใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดกันเลยนะคะ โหย คือตั้งแต่เดือน10อ่ะ ก็คือเดือนตุลาเดี๋ยวอันนี้คือจะปีใหม่ พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ว นี่ค่ะ กระถางนี้พี่อู้ใส่ไป3เม็ดนะคะ ที่เห็นด่างชัดๆ นี่ นี่ โอ้ภาพมันไม่ชัดเลย เขาทำกันยังไงให้มันชัดเนี่ย โอเค นี่ที่เห็นด่างชัด นี่นะคะ ใบนี้เลย แล้วก็ใบนี้ นี่ ใบนี้ก็ด่างเหลือง นะคะ มองตอนช่วงแสงน้อยไม่ค่อยชัดนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ได้3ต้น อันนี้ได้3ต้นนะคะ แต่อันนี้ไม่ค่อยด่าง นะคะ ยังไม่เห็นใบแรกด้วย เดี๋ยวรอดูใบต่อไป มันอาจจะใบต่อไปด่างก็ได้นะคะ นี่นะคะ 2แล้วนะคะ ต่อไป อันนี้ อันนี้ก็เป็นตัว รู้สึกจะเป็น bambino นะ นี่ วันนั้นพี่อูน่าจะเพาะหลายเมล็ด หลายต้น นี่ค่ะ เป็น bambino aurea ใช่ bambino aurea คนละต้นกับตัว Amazon นะคะ อันนี้เป็น bambino นี่ ก็ได้ด่าง โอ้ อันนี้พอทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ต้นงอกทุกอันเลยค่ะ 6 แล้วงอกทุกอันเลย แต่ว่าด่าง สวยจริงๆเนี่ย แค่ต้นเดียว ต้นนี้ต้นเดียวเอง ต้นอื่นไม่เห็นด่างเลย นะคะ ฟาวหมด สมมุติกันว่าถ้าเกิดว่ามีการแบบว่าขายไข่จากต้นด่างอันนี้ก็ จะมีผู้โชคดีอยู่1ท่านเท่านั้น ที่เหลือคือ ไม่ได้ด่างนะคะ หรือว่าอาจจะด่างหลังจากนี้ไม่รู้นะ เอากันที่แบบว่าใบแรกให้เห็นเนี่ย ชัวร์ๆเลยนะคะ ต้นเดียว อ่ะ ต่อไป จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราดูป้าย พี่อู๋เขียนป้ายไว้ทุกอัน ดาว อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น Amazon ตัวด่างเหลือง พี่อู๋ใส่ลงไปที่เห็นงอกมาตอนนี้คือ4ต้น นี่นะคะ 4ต้น นะคะ 4ต้น ก็มีด่าง1ด่าง2ด่าง3ด่าง4แต่ว่าต้นที่4ไม่ชัด นี่นะคะ พี่อูเริ่มต้น <laughs> พี่อูถ่ายคลิปตอนเย็นไปหน่อยหลังจากเลิกงาน แสงเลยเริ่มน้อยประกอบกับดูดิคะสุมทุมพุ่มไม้ มันบดบังแสงพี่อูหมดเลยนะคะ นี่ ต่อไปจะหมดละ อันนี้ต้นอันนี้งอกมาอันเดียว แต่น่าจะยังงอกไม่หมดนะ นี่ อันนี้เป็นตัว Amazon ตัวใบใหญ่ นี่ค่ะ ก็ด่างเหมือนกันนะ ดูสิ งอกดีเชียว เนี่ย นะ ต่อไปกระถางสุดท้ายค่ะ ต่อไปกระถางสุดท้าย ตัวนี้รู้สึกจะเป็น bambino นะคะ bambino ตัวออเรีย โอ้โห ตอนนี้หลายคนเริ่มอยากรู้ละว่าพี่อูมีวิธีการเพาะไข่ยังไงนะคะ โอ้ยโดนปลายใบพี่อูสงสารนะพี่อูไปรูดโดนปลายใบ มันแน่นมากเลยค่ะ มันแน่นมากเลยอะเดี๋ยวพี่อูขอฉีกแล้วกัน ก่อนที่จะทำร้ายต้นไม้ไปมากกว่านี้ ไอ้ยะ นี่เลย ด่างเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ต้นนี้ <laughs> เอียงล้มไปเลย1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น1 2 3 4 5 5ต้นนี่ เห็นด่างชัดๆนะคะ1 2 3 3ต้น นี่ นะ หมด อ่ะ ทีนี้หลายคนเริ่มสงสัยแล้วพี่อูใช้วัสดุอะไรนะพี่อูเขี่ยให้ดูเลยนะคะโอ้ยังมีอันที่ไม่งอกด้วยยังมีอันที่ไม่งอกอย่าเพิ่งไปกวนอันนี้อย่าเพิ่งไปกวน มากวนอันนี้ดีกว่า พี่วันนั้นที่พี่อูผสมนะทุกคนจะแบบว่ามันใช้ได้ด้วยเหรอ <laughs> มันใช้ได้ด้วยเหรอ คือพี่อูผสมนะตัววัสดุนะคะพี่อูเอาดิน TGS นะคะผสมกับตัวทางซ่าน ทำยังไงจะให้เห็นชัดข้างล่าง สีส้มๆเห็นไหมเบอร์ละเอียด ทางซ่านเบอร์ละเอียดสุดนะคะ ที่มันเขาเคลมว่าเหมาะกับการที่จะเอามาใช้ในการ เพาะเมล็ดอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันอุ้มความชื้นได้ดีแล้วก็มีอากาศนะคะ นี่ นะคะแล้วก็ข้างบนโรยด้วย ดินฮิวกะ โรย โรยด้วยดินฮิวกะเพราะอะไร เพราะว่าดินฮิวกะเนี่ยมีการอุ้มน้ำได้น้อยกว่าทางซ่านนิดนึงนะคะ แล้วพี่อูใส่ด้านบนเพื่อกันตะไคร่ขึ้นค่ะ กันตะไคร่ขึ้นบนวัสดุ เพราะว่าในอบในถุงมันชื้นใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ผลก็คือไม่มีตะไคร่ขึ้น แล้วก็คุมความชื้นได้ดี ทางซ่านผสมดิน TGS นะคะ คุมความชื้นได้ดี แล้วข้างบนพี่อูก็โรยปิดยอดของไอ้ไข่อันนี้ออกมา เวลาเราปักไข่ลงไป โรยส่วนยอดด้วยดินฮิวกะนะคะ เพื่อให้มันมีอากาศด้วยนะคะ แล้วก็การขึ้นตะไคร่ด้วยนะคะ ก็จะออกมา perfect งอกดี perfect เลยนะคะ นี่พี่อู happy แล้วแหละ ได้แค่นี้ นะคะ ได้เต็มเลย คือเปลี่ยนกระถางทีนึงเก็บไข่พวกนี้แล้วก็มาเพาะเนี่ยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวพี่อูก็จะแยก เป็นกระถางเดี่ยวนะ แล้วปล่อยให้โตอีกหน่อยดูฟอร์มอีกหน่อยนึง อันไหนสวยๆก็จะ เก็บ <laughs> แบ่งขายด้วย <laughs> แบ่งขายด้วยนะคะ ก็ วันนี้ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ รีวิวการเพาะไข่แล้วก็ดูผลจากการเพาะนะคะ ก็สรุปสั้นๆได้ว่าการที่เราจะซื้อไข่จากต้นที่บอกว่าแม่ด่างเนี่ย ถ้าแม่ไม่ได้ด่างจริงจังมากแบบด่างเยอะมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นไข่เนี่ยมันก็มีอัตราเสี่ยงที่จะบางฟองที่จะไม่ด่างนะคะ แล้วก็บางฟองก็ด่าง เพราะฉะนั้นคนซื้อไข่ก็ต้อง ใส่ใจในความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะคะ จะหวังว่าไข่ทุกใบ จะขึ้นมาเป็นไม้ด่างหมด มันก็ไม่ใช่นะคะ ก็ต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ราคามันก็ไม่น่าจะแพงมากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนขายไข่กันแบบแพงมากเลยนะคะ ตอนนี้ราคาต้นไม้ก็ถูกลงมาให้คนที่เริ่มสะสมได้ เขาเรียกอะไรอะกล้าเดินเข้ามาใน วงการต้นไม้ไม้ด่างนะคะ อีกทีหนึ่งก็นับว่าเป็นโอกาสดีนะคะของช่วงนี้นะคะ ก็วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ทำส่งท้ายปีเก่านะคะ ด้วยการฟักไข่ พี่อูเป็นแม่ไก่ <laughs> ฟักไข่ <laughs> นะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ